แอนโทนีนักเตะค่าตัวแพงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนกรานว่าเขาจะไม่ปล่อยให้คำวิพากษ์วิจารณ์ส่งผลกระทบต่อเขา และมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ว่าคนที่วิจารณ์เขานั้นคิดผิด หลังจากเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน่าผิดหวัง แอนโทนีย้ายมาในฐานะหนึ่งในนักเตะที่เอริกเทนฮากเซ็นสัญญาเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยค่าตัว 84.8 ล้านปอนด์แต่ยังไม่สามารถตอบแทนสโมสรให้คุ้มกับค่าตัวอันมหาศาลได้ ประตูที่เขายิงได้ในการเสมอกับเบอร์ลี่ 1-1 นั้น ถือเป็นประตูแรกของเขาในลีกฤดูกาลนี้ และเขาก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจากการเฉลิมฉลองของเขา หลังจากที่ยูไนเต็ดชนะโคเวนทรีในรอบรองชนะเลิศฟุตบอล FA คัพแต่อย่างไรก็ตาม แอนโทนีกล่าวว่าเขายังคงไม่สะทกสะท้านกับคำวิจารณ์ และไม่สงสัยเกี่ยวกับค่าตัวของเขาเอง มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผมจริงๆ เพราะว่าผมรู้คุณค่าของตัวเอง เขากล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ เงินก็คือเงิน และแน่นอนว่าทุกคนพูดถึงมัน แต่จะไม่มีใครทำแบบนี้ ถ้าฟอร์มของทุกคนและตัวผมเองอยู่ในจุดสูงสุด มันเป็นเพียงวิธีการทำงานหนักขึ้น โดยรู้ว่าตัวเองจะเก่งขึ้นได้ ผมรู้คุณค่าของผม และผมจะทำ นักวิจารณ์ก็ยังมีอยู่ และเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอยากทำงานหนักขึ้น พิสูจน์ตัวเอง ผมจะทำงานต่อไป ทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีม เพราะมันสำคัญที่สุดที่จะต้องมีจิตใจที่ดีและมีสมาธิ มันเป็นปีที่ยากลำบากมากสำหรับผมและทีม ผลลัพธ์ไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวัง ผมเป็นคนที่รับคำวิจารณ์ได้เป็นอย่างดี และผมอยากจะแก้ไขมัน และผมคิดว่าเราทุกคนต้องมุ่งความสนใจไปที่การจบฤดูกาลให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรายังมีเกมพรีเมียร์ลีกอีก 2-3 เกม และนัดชิงชนะเลิศ แต่จากนั้นเราจำเป็นต้องมุ่งเน้นไปที่ฤดูกาลหน้า และไม่ทำผิดพลาดที่เราได้ทำไว้ในปีนี้